วันนี้นะคะศาลฎีกาแผนกคดีสิ่งแวดล้อมค่ะได้มีคำพิพากษาในคดีบุกรุกที่ดินเขาแพงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโดยศาลฎีกาค่ะได้มีคำพิพากษาให้ศาลอุทธรณ์นั้นทำคำพิพากษาใหม่ตามรูปคดีค่ะ วันนี้ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีสิ่งแวดล้อมคดีรุกป่าเขาแพงนะคะที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายพรชัยฟ้าทวีพรผู้จัดการห้างหุ้นส่วนเรืองปัญญาคอนสตรักชั่นนะคะนายสามารถหรือโกเค็กเรืองศรีหุ้นส่วนหจก.เรืองปัญญาคอนสตรักชั่นและนายหน้าขายที่ดินค่ะนายแทนเทือกสุบรรณบุตรชายของนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.และนายบรรเจิดเหล่าปิยสกุลอดีตเลขานุการส่วนตัวของนายสุเทพค่ะทั้งหมดเป็นจำเลยที่ 1-4 ในความผิดฐานร่วมกันก่อสร้างแผ้วถางป่าหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าและข้อหาอื่นๆค่ะจากกรณีเมื่อระหว่างวันที่ 27 กันยายน ปี 2543 ถึงวันที่ 5 ตุลาคม ปี 2544 ต่อเนื่องกันนะคะ จำเลยที่ 1-2 ได้ร่วมกันบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครองทำลายแผ้วถางป่าเขาแพงอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในเนื้อที่ 31 ไร่ 2 งาน 97 ตารางวา ส่วนจำเลยที่ 3 และ 4 ร่วมกันบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครองทำลายแผ้วถางป่าเขาแพงนะคะเนื้อที่ 14 ไร่ด้วยการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะซึ่งคดีนี้นะคะศาลชั้นต้นสั่งจำคุกจำเลยที่ 1 และ 2 คนละ 5 ปี ส่วนจำเลยที่ 3 และ 4 ศาลสั่งจำคุกคนละ 3 ปีโดยไม่รอลงอาญานะคะต่อมาศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาแก้โทษยกฟ้องจำเลยทั้งหมดและได้รับการปล่อยตัวค่ะโดยอัยการโจทก์ได้ยื่นฎีกาขอให้ลงโทษพวกจำเลยโดยนายสวัสดิ์เจริญผลนะคะทนายความระบุว่าวันนี้จำเลยทุกคนเดินทางมาศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลฎีกาโดยศาลฎีกาแผนกคดีสิ่งแวดล้อมก็มีคำพิพากษายกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่เคยตัดสินให้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดนะคะโดยให้ย้อนสำนวนคดีนี้กลับคืนให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษาใหม่ตามรูปคดีซึ่งการที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาเช่นนี้ค่ะก็เท่ากับว่าคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ไม่มีผลจากนี้ศาลอุทธรณ์จะต้องนำสำนวนคดีมาพิจารณาและมีคำพิพากษาใหม่ซึ่งอาจจะมีแนวทางนะคะคำพิพากษาทั้งลงโทษหรือยกฟ้องก็เป็นไปได้ส่วนระยะเวลาของการพิจารณาของศาลอุทธรณ์นั้นจะใช้ระยะเวลานานเท่าใดก็ไม่อาจทราบได้ค่ะ
ศาลฎีกา ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือตามสำนวนที่คำพิพากษาเมื่อสักครู่บอกว่า กรณีการบรรยายของโจทก์สำหรับ จำเลยที่1และจำเลยที่2นั้น ศาลบอกว่าโจทก์บรรยายมาครบถ้วนแล้วมีความชัดเจน ชอบด้วยกฎหมายแล้วจึงไม่เคลือบคลุม แต่เพื่อให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนของศาล จึงให้ย้อนสำนวน ไปให้ศาลอุทธรณ์ พิจารณาและพิพากษาใหม่ ตามรูปคดี นั่นหมายถึงว่าศาลชั้นต้นจะต้องส่งสำนวนทั้งหมดนี้ กลับไปยังศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้พิจารณาพิพากษา แล้วเมื่อศาลอุทธรณ์พิจารณาพิพากษาเสร็จเมื่อใดทางศาลก็จะมีหมายแจ้งให้จำเลยทั้ง4มาฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ
ทนายความยังกล่าวถึงประเด็นเรื่องของการประกันตัวว่าศาลไม่ได้มีคำสั่งเรื่องของการประกันตัวหรือไม่อย่างไรดังนั้นยังคงมีผลอยู่เช่นเดิมที่จำเลยได้รับการปล่อยชั่วคราว